เข้ามาเลยจ้า
เจ๊ ผมมีเรื่องจะคุยด้วย
ว่ามา มีอะไรก็พูดมาสิฉันไม่ได้มีเวลาให้แกทั้งวันนะตั้ม
ผมจะขอลาออก
ฉันไม่ให้แกออก แค่นี้ต้องออก
ผมไม่ได้มีสัญญาอะไรกับเจ๊นะ เจ๊ไม่ต้องมากดดันผมหรอก
แกจะเอาจริงใช่ปะ แกอยากได้อะไรแกก็บอกฉันสิ ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย
ผมบอกสิ่งต้องการไปแล้ว
อย่ามาทำตัวเป็นเด็กได้ไหมตั้ม
ผมลาออกนี่ไง ผมเด็ก เด็กในสายตาเจ๊มาตลอด แล้วการออกจากที่นี่ ที่ทำให้ผมกลายเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
แกจะมาทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ เราสร้างบริษัทนี้มาด้วยกัน ขาดแกไปคนนึงแล้วบริษัทจะอยู่ยังไงอะ
เจ๊ อย่าทำเหมือนว่าผมสำคัญมากได้ปะ ยังไงเจ๊ก็หาคนมาแทนได้อยู่แล้วอะ
ทำไมแกจะไม่สำคัญ แกสำคัญสำหรับบริษัทนี้เสมอ ยังไงคนอื่นก็ไม่เหมือนแกหรอกตั้ม แกอย่ามาน้อยใจอะไรแบบนี้สิวะ
โกหก
ฉันไม่ได้โกหกฉันพูดจริง
ถ้าสำคัญ แล้วเจ๊เคยฟังผมบ้างปะ เจ๊บังคับผมมาตลอด บังคับตั้งแต่สมัยเรียน แล้วพอทำงานเจ๊ก็ให้ลาออกมาช่วยงานที่บริษัท มาโดนเจ๊บังคับต่อเนี่ยนะ ผมอะ อยากมีชีวิตของตัวเองแล้ว เจ๊เข้าใจปะ และที่ผมสำคัญเนี่ย เพราะสุดท้ายผมก็ยอมเจ๊ทุกอย่าง นี่ใช่ไหม ที่บอกว่าผมไม่เหมือนคนอื่นอะ
แล้วแกมายอมฉันทำไม
ผมรักเจ๊ไง แล้วเจ๊ล่ะ เคยมองเห็นบ้างหรือเปล่า
เห็นสิ
แล้วผมขอได้ไหม ขอมีชีวิตของตัวเองอะ
ฉันเป็นห่วงแกนะตั้มแกน่ะมันอ่อนแอ
แต่เราอ่อนแอทั้งคู่นั่นแหละเจ๊ เจ๊ว่ามันจริงไหมล่ะ
แกเก่งมาก ที่แกกล้าพูดแบบนี้กับฉัน ได้ ถ้าแกอยากจะลาออกบริษัทของฉัน ฉันก็จะไม่ห้ามแก แกมาเพื่อพูดแค่นี้ใช่ไหม งั้นก็ไปได้แล้ว เดี๋ยว แกจำเอาไว้อย่างนะ แกจะลาออกจากการเป็นน้องฉันไม่ได้